Good morning.
ก็สวัสดีครับ
Yes, it's been a while since I've been here. It's great to see everybody and come back to this church.
ก็หายไปนานเลยนะครับแต่ก็ดีใจที่วันนี้ได้กลับมาแล้วก็มาเจอทุกๆคน
Today I wanted to share with you about a verse that I used to read when I first came back from India and I was living in Colorado.
ก็อยากจะแบ่งปันจากพระคำข้อหนึ่งนะครับซึ่งตอนที่ผมกลับจากประเทศอินเดียนะครับแล้วก็กลับไปที่รัฐโคโลราโดอเมริกานะครับ
I used to read this every day. It's Psalms 15.
ก็ผมก็อ่านพระคำข้อนี้ทุกวันเลยนะครับอยู่ในสดุดีบทที่15
O Lord, who shall sojourn in your tent? Who shall dwell on your holy hill? He who walks blamelessly and does what is right, he who speaks truth in his heart and does not slander with his tongue, and does no evil to his neighbor, nor takes up a reproach against his friend, in whose eyes the vile person is despised, but who honors the Lord, or those who fear the Lord, who swears to his own hurt and does not change. He who does not put out his money at interest and does not take a bribe against the innocent. He who does these things shall never be moved.
โอพระผู้เป็นเจ้าใครบ้างจะอยู่ในกระโจมที่พำนักของพระองค์ได้ใครบ้างจะอาศัยอยู่บนภูเขาอันบริสุทธิ์ของพระองค์ได้คนที่ดำเนินชีวิตโดยปราศจากข้อตำหนิใดๆเป็นคนที่ประพฤติด้วยความชอบธรรม และพูดด้วยความจริงใจ เป็นคนที่ไม่ใช่ลิ้นกล่าวว่าร้ายหรือกระทำสิ่งชั่วร้ายต่อเพื่อนบ้านของตนและไม่ติเตียนเพื่อนบ้านเป็นผู้เหยียดหยามคนชั่วแต่ให้เกียรติคนที่เกรงกลัวพระผู้เป็นเจ้าและรักษาคำปฏิญาณแม้ว่าจะเจ็บปวดก็ตามให้คนยืมเงินโดยไม่คิดดอกเบี้ยไม่รับสินบนอันจะทำให้ผู้ไม่มีความผิดต้องเสียหาย คนที่กระทำตามนี้จะมั่นคงเสมอ
I read this, and this is the person I wanted to be.
ผมก็ได้อ่านสดุดีบทนี้แล้วก็ผมก็อยากจะเป็นคนแบบนี้นะครับ
But one thing that stood out to me that seemed strange is he who swears to his own hurt and does not change.
แต่ว่าก็มีอยู่ประโยคหนึ่งที่มันเหมือนกับว่าผมรู้สึกสนใจเป็นพิเศษก็คือประโยคในข้อ4ที่ว่า is in which verse?
He who swears to his own hurt and does not change.
โอเคอยู่ในข้อ4นะครับ และรักษาคำปฏิญาณแม้ว่าจะเจ็บปวดก็ตาม
So what does it mean to swear to your own hurt?
ก็มันหมายความว่ายังไงนะครับที่พูดถึงรักษาคำปฏิญาณแม้ว่าจะเจ็บปวดก็ตาม
At first we read that and we're like, well, why would you want to hurt yourself?
ก็พออ่านข้อนี้แล้วก็เราจะทำให้ตัวเองเจ็บปวดไปทำไม
But this doesn't mean that you just hurt yourself for no reason. This means that you do something that you suffer for the sake of others.
มันไม่ได้หมายความว่าเราจะทำให้ตัวเองเจ็บปวดโดยไม่มีเหตุผลนะครับแต่ว่าเป็นการที่เราเนี่ยยอมเจ็บปวดเพื่อประโยชน์ของคนอื่น
And this is something that our sin nature doesn't like.
แล้วก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติบาปของเราเนี่ยไม่ชอบให้เราทำแบบนั้น
If we can help people and it doesn't cost us anything, that's great.
ถ้าเราช่วยคนอื่นโดยที่เราไม่เดือดร้อนลำบากสักนิดเดียวโอ้เราก็จะทำ
But if it costs us something, we're like, I hope God blesses you.
แต่ว่าถ้าเราไปช่วยเขาแล้วมันทำให้เราลำบากเราจะบอกว่าไม่ทำอะขอพระเจ้าช่วยเขาก็แล้วกัน
I'll pray for you.
จะอธิษฐานเผื่อ
One person that I think in the Bible really is a man who swears to his own hurt is Abraham.
สำหรับผมนะครับคนที่รักษาคำปฏิญาณแม้ว่าตัวเองจะเจ็บปวดก็คืออับราฮัม
I've been reading a lot about Abraham lately.
ก็ผมก็ได้อ่านเกี่ยวกับอับราฮัมเยอะนะครับจากพระคัมภีร์
And when we first see Abraham, he's in Haran.
ก็ตอนแรกเลยอับราฮัมอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าฮาราน
His father had left Ur and was going to go to Canaan, but he stopped halfway.
พ่อของเขาก็อยู่ในเมืองที่ชื่อว่าเออร์นะครับก็กำลังจะโยกย้ายไปที่ดินแดนคานาอันแต่ว่าก็หยุดอยู่ที่กลางทาง
And his son had died, and he named that place where he stopped after his son.
แล้วก็เนื่องจากลูกคนหนึ่งของคนที่เป็นพ่อเนี่ยเสียชีวิตนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อที่เนี่ยตามชื่อของลูก
And so at that time, Abraham's receiving the call. His father had died, and he was in Haran, halfway between Ur and Canaan.
หลังจากนั้นนะครับพ่อของอับราฮัมก็ตายแล้วอับราฮัมก็ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้านะครับตอนที่อาศัยอยู่ตรงกลางซึ่งอาศัยอยู่ตรงเรียกว่ากึ่งกลางทางเนาะระหว่างดินแดนคานาอันกับเมืองเออ
And he was at the young age of 75.
แล้วก็ตอนนั้นอับราฮัมก็ยังอายุน้อยอยู่นะครับคือประมาณ75ปี
He has a wife at this time, but she can't have children.
ก็ตอนนั้นก็มีภรรยานะครับอับราฮัมก็มีภรรยาแต่ว่าภรรยาก็มีลูกไม่ได้
And so I think this is the first clue that we get that Abraham is a man who swears to his own hurt.
เราก็เลยเห็นตอนนี้นะครับว่าอับราฮัมก็เป็นคนที่ทำตามคำปฏิญาณไม่ว่าตัวเองจะเจ็บปวด
At that time, a lot of people took other wives.
ในสมัยนั้นนะครับคนอื่นๆก็จะผู้ชายอื่นๆก็จะมีภรรยาอีกหลายๆคน
And if your wife didn't have a child, you could just marry someone else. It's not like you got rid of her, but you'd marry someone else and they would have children for you.
ในสมัยนั้นนะครับผู้ชายถ้าภรรยาให้ลูกกับเราไม่ได้เราก็จะแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นๆเพื่อจะมีลูกเราก็ยังไม่เลิกกับคนเดิมแค่เพิ่มภรรยาเข้ามา
And here we see Abraham at 75, and he has one wife.
แต่ว่าเราก็เห็นอับราฮัมนะครับอายุ75แล้วก็ยังมีภรรยาแค่คนเดียว
So he looked after her and he was faithful to her.
อับราฮัมก็ดูแลภรรยาและก็ซื่อสัตย์ต่อภรรยา
And so God calls him out of his place and says to go to Canaan.
แล้วพระเจ้าก็เรียกให้อับราฮัมเนี่ยออกเดินทางจากเมืองที่อยู่แล้วก็ไปที่ดินแดนคานาอัน
And he says he'll bless him and make him a nation.
แล้วก็บอกอับราฮัมว่าพระเจ้าจะอวยพรอับราฮัมแล้วก็ทำให้อับราฮัมกลายเป็นชนชาติที่ใหญ่ขึ้นมา
And he says the families of the earth will be blessed through him.
แล้วก็บอกว่าประชาชาติทั้งโลกเนี่ยจะรับพระพรผ่านทางอับราฮัม
And so Abraham is obedient and he leaves and goes to Canaan.
แล้วอับราฮัมก็เชื่อฟังพระเจ้านะครับก็เดินทางไปที่ดินแดนคานาอัน
But he doesn't quite leave his family.
แต่อับราฮัมก็ไม่ได้ละทิ้งครอบครัวของตัวเองนะครับ
He takes Lot with him.
แล้วก็เขาก็เอาหลานชายที่ชื่อว่าโลดไปด้วยนะครับ
And one reason that he probably took Lot with him was to have descendants.
แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่เอาหลานชายที่ชื่อโลดไปด้วยก็คือจะให้โลดเนี่ยเป็นผู้สืบทอดจากตัวเอง
He was his nephew.
โลดก็เป็นหลานชายของอับราฮัม
And since he couldn't have children, he probably believed that Lot could carry on his name.
ก็เพราะว่าอับราฮัมเองมีลูกไม่ได้ก็เลยอาจจะตั้งความหวังไว้ว่าโลดเนี่ยจะเป็นผู้ที่สืบต่อสืบต่อสืบทอดจากอับราฮัม
So he obeys God, but he doesn't obey God quite 100%.
เขาก็อับราฮัมก็เชื่อฟังพระเจ้านะครับแต่ว่าก็อาจจะเชื่อฟังไม่ 100%
And so he gets to Canaan and he makes an altar to God.
ก็อับราฮัมก็เดินทางมาถึงดินแดนคานาอันแล้วก็สร้างแท่นบูชาให้พระเจ้า
And he travels a little more and he makes another altar to God.
แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ได้สร้างแท่นบูชาอีกที่หนึ่งให้กับพระเจ้าด้วย
And the second altar he makes is in Bethel.
แท่นบูชาที่สองนะครับอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าเบธเอล
But after this time, there's a famine in the land, and so he goes to Egypt.
หลังจากนั้นนะครับดินแดนคานาอันก็มีภัยแล้งเขาก็เลยเดินทางไปที่ประเทศอียิปต์
And when he's there, he lies about his wife being his wife.
แล้วก็เมื่อมาถึงอียิปต์ก็โกหกนะครับว่าภรรยาเนี่ยไม่ใช่ภรรยา
So one of the first things he does doesn't help me prove my point that he's a man who swears to his own hurt.
ก็สิ่งที่เขาทำนะครับก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่คนที่รักษาคำปฏิญาณแม้ว่าจะเจ็บปวด
But I think we can relate to that in our lives.
แต่ว่าเราก็คงจะพอจะเข้าใจอับราฮัมได้เมื่อดูมาที่ชีวิตของเราเอง
Sometimes when we have a strength, that is our biggest falling in life.
บางทีเราก็มีข้ออ่อนแอประจำตัวของเรานะครับ
When we might be really good at something, but sometimes that is the same way that we fail in.
บางทีเราก็อาจจะทำได้ดีในบางเรื่องแต่ว่า ในเวลาต่อมาเราก็อาจจะล้มเหลวในเรื่องเดียวกัน
And so ultimately, God protects Abraham, and Pharaoh gives Abraham's wife back.
แล้วก็แต่ในที่สุดนะครับพระเจ้าก็ปกป้องอับราฮัมฟาโรห์ก็คืนภรรยาให้อับราฮัม
And a funny aside here is when he lies about her, she's over 65 at this point.
สิ่งที่ดูตลกนะครับก็คือว่าตอนที่อับราฮัมโกหกว่าภรรยาเป็นน้องสาวเนี่ยอายุภรรยาคือ65ละ
And he lies about her being his wife later in the story, and about that time she's 89.
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่อับราฮัมโกหกว่าภรรยาเป็นน้องสาวตอนนั้นเนี่ยภรรยาก็อายุ85แล้ว
So she's either got the secret to maintaining her beauty, or people didn't age the same back then.
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับอาจจะนางภรรยาอับราฮัมอาจจะมีความลับในการรักษาความสวยหรือว่าคนสมัยก่อนอาจจะไม่ได้แก่เร็วเหมือนเราสมัยนี้
Because this 89-year-old woman's getting taken into king's harems because she's so beautiful.
ก็คิดดูนะครับเมื่ออายุ89ยังถูก กษัตริย์เนี่ยพาไปที่ฮาเร็มของเขา
But after the first time, Abraham goes back to Bethel and he worships the Lord at the altar.
แต่หลังจากครั้งแรกนะครับอับราฮัมก็กลับไปที่เมืองเบธเอลแล้วก็นมัสการพระเจ้า
Shortly after this, Abraham and Lot have too much stuff.
หลังจากนั้นอับราฮัมกับโลทก็มีทรัพย์สินมากมายนะครับ
They can't live together anymore.
จนอยู่ด้วยกันไม่ไหวละ
And rather than Abraham say, okay, you go away from me and I'm going to take this good land,
ก็แทนที่อับราฮัมจะบอกว่าเนี่ยโลทเจ้าไปเลยไปเราแล้วเราจะเอาดินแดนที่ดีๆ
Abraham gives Lot the choice.
เราก็อับราฮัมก็ให้โลทเนี่ยเลือกก่อนนะครับ
In that culture especially, he was his uncle. He had the right to choose.
จริงๆแล้วอับราฮัมซึ่งเป็นลุงเนี่ยใน ตามธรรมเนียมสมัยนั้นเนี่ยอับราฮัมมีสิทธิ์ที่จะเลือกก่อน
But he let Lot choose.
แต่ก็ให้โลดเลือกก่อน
And so he was a man who swears to his own hurt.
ก็เป็นอับราฮัมก็เลยเป็นคนที่รักษาคำปฏิญาณไม่ว่าจะเจ็บปวดก็ตาม
And also, he's letting go of the person that he probably believed was going to be his heir.
แล้วก็อับราฮัมก็ยอมให้โลดจากไปนะครับแม้ว่าโลดจะเป็นคนที่อับราฮัมตั้งความหวังไว้ว่าจะเป็นผู้สืบทอดจากอับราฮัม
But right after he does that, God says to him, look around at all the land you see.
หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพระเจ้าก็บอกอับราฮัมว่าให้เจ้าดูไปที่ผืนแผ่นดินรอบๆตัวเจ้า
Everything you see around you is going to be yours, your descendants.
สิ่งที่เจ้าเห็นเนี่ยรอบๆตัวจะเป็นของเจ้าแล้วก็ผู้สืบเชื้อสายของเจ้า
So in that act of faith of Abraham giving up Lot and him letting him choose first, God blesses him.
ก็ด้วยความเชื่อนะครับที่อับราฮัมยอมสูญเสียโลดไปพระเจ้าก็อวยพรอับราฮัมกลับมา
And the place that Lot chose was the valley where Sodom is.
แต่ว่าโลดก็ไปเลือกนะครับในบริเวณที่มันอยู่ติดกับเมืองโสโดม
And shortly after that, Sodom rebels against the kings that they were subject to.
แล้วก็ในเวลานั้นนะครับเมืองโสโดมเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ยอมอยู่ภายใต้กษัตริย์คนหนึ่งที่เขาเคยอยู่ภายใต้มาก่อน
And so they rebel and they lose.
แล้วก็พอมีการต่อสู้ใช่ไหมครับเมืองโสโดมก็พ่ายแพ้
And so Lot gets taken away with everything else that is in Sodom.
โลดก็เลยถูกกวาดต้อนไปพร้อมๆกับทุกคนที่อยู่ในเมืองโสโดม
And Abraham gets a bunch of his people together and goes and rescues Lot and all the people that were taken away.
อับราฮัมก็เลยรวบรวมคนทั้งหมดที่มีนะครับเพื่อไปช่วยเหลือโลดแล้วก็ช่วยเหลือทุกๆคนที่ถูกกวาดต้อนไป
And when he gets Lot back a second time,
แล้วก็อับราฮัมก็เลยได้ช่วยโลดกลับมาอีกเป็นครั้งที่สอง
and the king of Sodom asks Abraham just for the people.
What did it mean?
The king of Sodom just asks Abraham just for the people back.
แล้วก็กษัตริย์ของเมืองโสโดมนะครับก็ขออับราฮัมให้คืนคนที่เขากวาดต้อนไปคืนเข้าไป
But he says you can keep all the stuff.
แต่ว่าให้อับราฮัมเนี่ยเอาทรัพย์สินเก็บไว้ได้
And Abraham refuses and says, I won't take anything because I want God to get the honor, and I don't want you to be able to say that you made me rich.
อับราฮัมก็บอกว่าอับราฮัมจะไม่เอาอะไรทั้งนั้นเลยเพราะว่าไม่อยากจะให้คนพูดได้ว่ากษัตริย์เมืองโสโดมเนี่ยทำให้อับราฮัมเนี่ยร่ำรวยอับราฮัมอยากจะให้พระเจ้าเท่านั้นที่ได้รับเกียรติ
But Abraham has to give Lot up a second time.
แล้วก็อับราฮัมก็เลยต้องเขาเรียกว่าสูญเสียโลดไปอีกเป็นครั้งที่สอง
And God meets with him again and says, I am your shield and your reward will be great.
แล้วพระเจ้าก็มาเจออับราฮัมอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าบอกว่าเราเป็นโล่ที่ปกป้องเจ้าแล้วเจ้าจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่
And Abraham's like, what good is the reward?
แล้วอับราฮัมก็เลยถามพระเจ้าว่าแล้วต่อให้ได้รางวัลมันจะดีอะไร
This servant in my house is going to inherit everything I have.
เพราะว่าในที่สุดแล้วคนใช้ในบ้านข้าพเจ้าจะเป็นผู้สืบทอดทรัพย์สมบัติทั้งหมดของข้าพเจ้า
And God doesn't respond to him.
แล้วพระเจ้าก็ไม่ได้พูดอะไรกลับนะครับ
And Abraham's like, I said I'm childless. I don't have a child. And you haven't provided me with anyone. And this guy in my house is going to get everything I had.
อับราฮัมก็บอกว่าก็ข้าพระองค์บอกพระองค์ไปว่าข้าพระองค์ไม่มีลูกดังนั้นคนรับใช้ในบ้านเนี่ยก็จะเป็นคนที่สืบทอดทรัพย์สมบัติจากข้าพระองค์
And God answers him and says, you're going to have a son.
แล้วพระเจ้าก็เลยตอบกลับมาว่าเจ้าจะมีลูกชาย
And from your own body.
ลูกชายที่เกิดจากเจ้าเองเลย
And God doesn't say anything else about how that's going to happen.
พระเจ้าก็ไม่ได้พูดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
And so shortly after that, Sarah gets the idea, well, here, take my female servant and I can have children through her.
หลังจากนั้นซาราภรรยาอับราฮัมก็มีความคิดหนึ่งว่าถ้าอับราฮัมมานอนกับสาวใช้เนี่ยนางซาราก็จะมีลูกของตัวเองผ่านทางสาวใช้
Have you ever tried to help God out in his promises?
เราเคยพยายามจะช่วยพระเจ้าไหมครับในสิ่งที่พระเจ้าสัญญากับเรา
And did it work out good?
แล้วมันเป็นไปได้ด้วยดีไหมเอ่ย
Not usually.
ก็มักจะเป็นไปได้มักจะไม่เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ
And so sadly, this decision causes a lot of hurt for them, but especially for Hagar and Ishmael.
ก็จริงๆการตัดสินใจนี้นะครับก็ทำให้เกิดความเจ็บปวดตามมามากมายนะครับโดยเฉพาะฮากากับอิชมาเอล
But God is still faithful to Abraham.
แต่ว่าพระเจ้าก็ยังสัตย์ซื่อกับอับราฮัมนะครับ
And when he's 100 years old, he has Isaac.
ก็เมื่ออับราฮัมอายุ100 ปีก็มีลูกชื่อว่าอิสอัค
Sarah was 90.
ซาราก็90 ปีนะครับ
And so at this time, it was impossible for them to have children.
จริงๆแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับที่จะมีลูก
But all things are possible with God.
แต่ว่าทุกสิ่งก็เป็นไปได้ทั้งนั้นสำหรับพระเจ้า
And it's amazing that Abraham had faith through all of this. He gets called at 75. He goes through all these trials, and at 100, he finally has a child.
ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากที่อับราฮัมก็รักษาความเชื่อไว้ได้ตลอดทั้ง25 ปีนะครับเขาถูกพระเจ้าเรียกเมื่ออายุ75แล้วก็มามีลูกตอนอายุ100 ปี
But when the child's 13, God asks him to sacrifice that child.
แต่ว่าเมื่อลูกชายอายุ13 ปีพระเจ้าก็เรียกให้เขาเนี่ยเรียกร้องให้เขาเนี่ยถวายลูกชายเป็นเครื่องบูชาแก่พระเจ้า
So his whole life, he hasn't had a child.
ก็ทั้งชีวิตนะครับก็ไม่ได้มีลูก
And God keeps promising him he's going to make him a great nation.
แล้วพระเจ้าก็ย้ำเตือนอับราฮัมเสมอว่าจะทำให้อับราฮัมเนี่ยเป็นชนชาติใหญ่
His children will be like the stars in the sky.
ลูกหลานอับราฮัมจะมีมากมายเหมือนจำนวนดวงดาวบนท้องฟ้า
Like the sand of the seashore.
เหมือนเม็ดทรายบนชายหาด
And when he's 100, he finally gets a child.
ก็เมื่อเขาอายุ100ปีเขาก็ได้ลูกชายคนหนึ่ง
And when he's 113, God asks him, okay, now I want you to sacrifice the child.
แต่ว่าเมื่อเขาอายุ113ปีพระเจ้าก็บอกว่าเราอยากจะให้เจ้าเนี่ยถวายลูกเป็นเครื่องบูชา
I want you to give up the child you love
ก็ให้เจ้าเนี่ยยอมเสียลูกชายที่เจ้ารัก
and the hope of the promise of everything I've been promising you your entire life.
แล้วก็ให้เจ้ายอมสูญเสียความหวังทุกอย่างที่เราเคยได้ให้แก่เจ้าไว้
And he does it.
แล้วอับราฮัมก็ยอมนะครับ
But God stops him before he kills his son.
แต่ว่าก่อนที่อับราฮัมจะลงมือฆ่าลูกชายพระเจ้าก็บอกให้เขาหยุด
So Abraham is a man who swears to his own hurt.
อับราฮัมก็เลยเป็นคนที่รักษาคำปฏิญาณแม้ว่าตัวเองจะเจ็บปวด
And a lot of times when we look at this, we get kind of upset with God.
ก็หลายๆครั้งเมื่อเราดูเรื่องนี้เราก็รู้สึกหงุดหงิดกับพระเจ้า
Why would God give up, or why would God tell somebody to sacrifice their son?
ทำไมพระเจ้าถึงได้บอกคนบางคนให้เขาเนี่ยถวายลูกชายเป็นเครื่องบูชา
But we never really get mad at God when he gives his son for us.
แต่ว่าเราก็ไม่เคยรู้สึกโกรธพระเจ้าเมื่อพระเจ้าให้ลูกชายแก่เรา
And it's the same thing. Like Abraham was giving his son to God, God gives his son to us.
ก็เหมือนกันนะครับอับราฮัมเนี่ยได้ให้ลูกชายแก่พระเจ้าพระเจ้าก็ให้พระบุตรซึ่งเป็นเหมือนลูกชายของพระเจ้าเนี่ยแก่เรา
And so it's fitting that God chooses Abraham to be the man who Jesus is going to be born through.
พระเจ้าก็เลยเลือกอับราฮัมให้เป็นเขาเรียกว่าต้นตระกูลของพระเยซู
So God also is a person who swears to his own hurt.
พระเจ้าก็เลยเป็นคนที่รักษาคำปฏิญาณแม้ว่าตัวเองจะเจ็บปวดด้วย
But something that big, how do we relate that to our lives on a daily basis?
แต่คำถามก็คือว่าแล้วเราจะนำสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยมาใช้กับชีวิตประจำวันได้ยังไง
I mean, it's not every day that God asks you to give up your son. Abraham's the only person God ever asked that of.
ก็พระเจ้าก็คงไม่มาบอกเราให้เราถวายลูกชายเป็นเครื่องบูชานะครับเพราะว่าพระเจ้าทำแบบนี้กับอับราฮัมแค่คนเดียวทั้งประวัติศาสตร์
So how do we live as people who swear to our own hurt?
แล้วเราจะดำเนินชีวิตแบบคนที่รักษาคำปฏิญาณแม้ว่าตัวเองจะเจ็บปวดได้ยังไง
I want to give a very, very little example of something in my life.
ก็อยากจะผมเองอยากจะเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองนะครับเป็นตัวอย่าง
I was buying a car one time,
ก็ครั้งหนึ่งเคยซื้อรถคันหนึ่งนะครับ
And when I went to pay for it at the place where we were going to exchange the title,
ก็เมื่อผมไปทำการเขาเรียกว่า รับรถนะครับไปจ่ายเงินเพื่อจะรับกรรมสิทธิ์ในรถคันนั้นมาเป็นของผม
The guy wanted more money.
ปรากฏว่าคนขายเขาอยากจะ ได้เงินมากขึ้น
And I didn't like that.
ผมก็ไม่ชอบนะครับ
But I didn't feel like there was a lot I could do about it, and so I just agreed to give him more money.
แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีตัวเองไม่มีทางเลือกก็เลยยอมที่จะจ่ายเงินเพิ่มขึ้น
But I wasn't happy about that.
แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบนะครับ
And then I sold that car
แล้วผมก็ต่อมาผมก็ขายรถคันนั้นนะครับ
later. And when I was selling the car, the family I was selling it to asked for me to lower the price a little bit.
แล้วปรากฏว่าครอบครัวที่ซื้อรถต่อจากผมก็ขอให้ผมเนี่ยลดราคาลงไปอีก
And so I felt like I was losing a lot of money on this car.
ผมก็เลยรู้สึกว่าโหก็ขาดทุนไปเยอะเลยกับรถคันนี้
And so, but I had compassion on the family.
แต่ผมก็รู้สึกเขาเรียกว่าสงสารแล้วก็เห็นใจครอบครัวที่จะซื้อรถจากผม
They weren't rich.
เขาก็เป็นคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะ
And they were helping people who were working in Thailand to not be taken advantage of.
แล้วเขาก็ได้ช่วยเหลือคนในประเทศไทยนะครับ
And so I agreed to sell it at the cheaper price.
ผมก็เลยยอมที่จะ ขายด้วยราคาที่มันถูกลง
And when I look at my own fears and worries and losing money on that car,
ก็เมื่อผมมองมาที่ความกลัวของตัวเองนะครับกลัว ความกลัวก็เกิดขึ้นเพราะว่าผมก็สูญเสียเงินไปเยอะจากรถคันนั้น
I'm really looking at myself to be my provider.
เมื่อผมมองแบบเนี้ยผมก็กำลังมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลตัวเอง
I'm not looking at God as my provider.
ผมก็ไม่ได้กำลังมองว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ดูแลตัวของผม
If we let people take advantage of us sometimes, don't fight them on little things like that.
ก็ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบนะครับถูกคนเอาเปรียบเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องไปต่อสู้กับเขานะครับ
Or if we are generous to people around us when we sell things, or just generous in general.
ก็ถ้าเกิดเรา จะขายของหรือทำอะไรก็ให้เราเขาเรียกว่ามีความใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนที่เราทำ ธุรกิจด้วย
Then we're saying, you're my provider, God. I don't have to worry about this.
เมื่อเราดำเนินชีวิตแบบนี้นะครับเราก็กำลังบอกว่าพระเจ้าพระองค์เป็นผู้ดูแลข้าพระองค์
A lot of times I get worried about money and I'm like, oh no, I need to do something about this situation.
หลายๆครั้งผมก็กังวลเรื่องเงินแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เราต้องทำอะไรสักอย่างและเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินของผม
But when I do that, I'm not putting God at the center of my my finances. I'm not saying God is my provider.
ก็เมื่อทำแบบนี้นะครับผมก็ ไม่ได้ทำให้พระเจ้าเนี่ยเป็นศูนย์กลางของเรื่องการเงินของผม
In that situation, I think we need to trust God and swear to our own hurt.
ก็ในเมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราก็ต้องไว้วางใจพระเจ้านะครับแล้วก็รักษาคำปฏิญาณของเราไม่ว่ามันจะเจ็บปวดก็ตาม
But a lot of times it's not in our nature.
แต่สิ่งนี้มันก็ค้านกับธรรมชาติของเรานะครับ
Jesus says you'll know them by their fruits.
พระเยซูบอกว่าเราจะรู้จักคนได้จากการกระทำของเขา
You never see a mango tree going, mango.
เราไม่เคยเห็นใช่ไหมครับว่าต้นมะม่วงเนี่ยมันต้องพยายามจะเบ่ง ผลมะม่วงออกมา
It just does it naturally.
ผลมะม่วงก็ออกจากต้นมะม่วงตามธรรมชาติ
All trees are like this.
ทุกๆไม้ต้นไม้ทุกประเภทก็เป็นแบบนั้นนะครับ
But we're stuck with this sin nature.
แต่เราก็เหมือนกับว่า เราก็มีธรรมชาติบาปของเรานะครับ
And like Abraham, we have successes and failings.
ก็เหมือนกับอับราฮัมนะครับเราบางครั้งเราก็ ทำได้ดีบางครั้งเราก็ทำได้ไม่ดี
And we struggle.
เราก็ดิ้นรนต่อสู้
We struggle with the sin nature in us and the God nature that Jesus gives us.
เราก็มันก็มีการต่อสู้ในตัวเรานะครับระหว่างธรรมชาติบาปกับธรรมชาติใหม่ที่พระเจ้าได้ให้
But as we struggle with that sin nature, more of God's nature gets in us.
แต่ว่าเมื่อยิ่งเราต่อสู้กับธรรมชาติบาปมากๆนะครับธรรมชาติของพระเจ้าก็ยิ่งเติบโตขึ้นในเรา
If God told Abraham to sacrifice Isaac when he was younger, I don't think he would have done it.
ก็ถ้า พระเจ้าบอกให้อับราฮัมเนี่ยนะครับ ถวายอิสอัคเป็นเครื่องบูชาเมื่ออิสอัคอายุน้อยกว่านั้นอับราฮัมคงไม่ทำ
I don't know that, but I can imagine that.
ก็ไม่รู้นะครับแต่ผมก็คิดเอาเองสรุปเอาเองว่าอับราฮัมคงไม่ทำ
But when we look at the life of Abraham and see his where he failed and where he grew and how he struggled against his sin nature,
แต่ว่าเมื่อเราเห็นอับราฮัมเราก็เห็นเขาล้มเหลวเขาเติบโตแล้วเขาก็ต่อสู้กับธรรมชาติบาปของตัวเอง
we can see that he was growing in his God nature.
แล้วเราก็เห็นการเติบโตของอับราฮัมด้วยธรรมชาติใหม่ของพระเจ้า
And the fruit in the end was life.
แล้วก็ผลสุดท้ายก็คือชีวิตใหม่นะครับ
When we're a blessing to others, when God blesses us and we have God's nature, we can be a blessing to others.
ก็เมื่อพระเจ้าอวยพรเรานะครับแล้วเราก็มีธรรมชาติใหม่ของพระเจ้าเราสามารถเป็นพระพรกับผู้อื่นต่อไปได้
A lot of times, We hear, oh, God wants to bless you.
หลายๆครั้งเราก็ได้ยินว่าโอ้พระเจ้าอยากจะอวยพรเรา
God wants to give you a lot of money and stuff.
พระเจ้าอยากจะให้หลายสิ่งหลายอย่างกับเรา
And I don't think that's false.
ผมก็ไม่คิดว่ามันผิดนะครับ
But God wants to bless you so you can be a blessing to others.
แต่ว่าพระเจ้าอยากจะอวยพรเราเพื่อให้เราเนี่ยเป็นพระพรกับคนอื่นต่อไปต่างหาก
And the Bible says that the more we give, the more God gives us to give.
เพราะว่าพระคัมภีร์ก็สอนเราว่ายิ่งเราให้กับคนอื่นมากเท่าไหร่พระเจ้าก็จะให้เรามากขึ้นเพื่อเราจะให้กับคนอื่นต่อไป
2 Corinthians 9:6.
ใน2โครินธ์บทที่9ข้อ6นะครับ
I'm just going to paraphrase. He who sows sparingly reaps sparingly.
คนที่หว่านเล็กน้อยก็เก็บเกี่ยวเล็กน้อย
He who sows bountifully will reap bountifully.
ผู้ที่หว่านมากก็จะเก็บเกี่ยวมาก
God wants us to be a blessing.
พระเจ้าก็อยากจะให้เราเป็นพระพรนะครับ
I have a son,
ผมก็มีลูกชายนะครับ
and I like to give him things.
และผมก็ชอบที่จะให้สิ่งดีๆกับลูก
But when I see him holding on to those things and not sharing,
แต่เมื่อผมเห็นลูกเนี่ยแบบว่ายึดของที่มีไว้แล้วก็ไม่ยอมแบ่งปันให้คนอื่น
I don't want to give him anything else.
ทำให้ผมไม่อยากจะให้เขาเพิ่ม
I feel like I'm making him spoiled.
ผมก็รู้สึกว่าผมทำให้เขาเนี่ยนิสัยเสีย
But when he shares with other kids and gives them things,
แต่เมื่อเขาแบ่งปันสิ่งที่เขามีกับเด็กคนอื่นๆ
I'm encouraged by that.
ผมก็รู้สึกได้รับการหนุนใจมาก
And I believe that's how God sees us.
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าพระเจ้าก็มองเราอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน
It makes God happy when we're willing to give to others.
ก็พระเจ้าจะมีความสุขเมื่อเรายินดีที่จะให้กับผู้อื่นด้วย
Especially if we lose something ourselves.
โดยเฉพาะเมื่อเราต้องมีการสูญเสียในการให้
And it makes God want to give us more.
ซึ่งจะทำให้พระเจ้าเนี่ยอยากจะให้เรามากขึ้นไปอีก
So today I want us to all remember, what does it mean to swear to your own hurt?
วันนี้ก็อยากจะให้เราได้จำถึงความหมายของการรักษาคำปฏิญาณไม่ว่าเราจะเจ็บปวด
Because when we do that, we get closer to the heart of God.
เพราะว่าเมื่อเราทำแบบนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น
Thank you.
ขอบคุณครับ